สวัสดีครับ พบกับช่อง ผู้บ่าวหนองคาย Channel นะครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ริมแม่น้ำปรจีนนะครับ ก็มาลอง test เหยื่อนะครับ เมื่อคืนหมักไว้นะฮะ ก็ได้เอามาลองนะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เราก็มีนี่นะครับ หัวอาหาร กินพืชนะครับ แล้วก็ มี นี้ครับ ลำ กับขนมปังนะครับ แล้วก็ ลูกยอครับ ก่อนอื่นเราก็ เอาขนมปังนะครับ เอาลำเอาหัวอาหารนะครับ มาบดนะครับ ใช้เครื่องปั่นนะครับ ก็ปั่นให้ละเอียดนะครับ นี่ผมปั่นมาแล้วครับ นี่ครับ จะได้เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ ก็ ใส่สัก สองโถนะครับอันนี้ ก็ใส่ลงไปเลย ก็ปั่น สัก หนึ่งโถนะครับ เพื่อให้มันได้กลิ่นนะครับ มีกลิ่น ผมจะเอาไปตกปลาแม่น้ำนะครับ นี่ ปั่นไม่ออก ได้ นะครับ เอาปั่นให้ละเอียดไปเลยครับ นี่ก็ นี่นะครับ ผสม ลำกับขนมปังนะครับ ตีเข้าด้วยกันนะครับ นี่ก็เอาไปผสมน้ำคลองได้เลยนะครับ น้ำคลองน้ำบ่อได้เลยนะ แค่นี้ครับ ก็มาลุ้นกันครับพรุ่งนี้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ติดตาม รับชมกัน ได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แม่น้ำแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผสมเหยื่อไว้เมื่อคืนนะครับ ก็อันนี้ก็วางเบ็ดไปเรียบร้อยครับ ก็เบ็ดมา4 อันนะครับวันนี้ น้ำก็ กำลังสวยครับ แต่น้ำไหลแรงมากครับ ตีไปก็เข้าฝั่งหมดนะครับ ตัวแรกครับ กาดำครับ ตัวสองครับ สังขวาสครับ
Okay.
เก็บครับ ใส่นี้เก็บครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับ ให้ผู้บ่าวหนองคาย Channel ด้วยนะครับ ก็จะได้มี คลิปใหม่ๆมาลงกันอีกนะครับ โอ้ย สังกวาดไซส์นี้สวยอยู่ ไซส์ต้มยำ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ติดตามรับชมกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ